สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฤทธิชัย ดำสีใหม่ วันนี้จะมาอ่าน วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศไทย คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ซึ่งเป็นโอกาสอันสำคัญที่พสกนิกรชาวไทย ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อความผาสุกของประชาชน และความเจริญของประเทศไทย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ประสูติเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 ทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และทรงเริ่มเข้ารับราชการในหน่วยงานด้านความมั่นคงของชาติ ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายทหารราชองครักษ์ และต่อมาทรงได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งพระบรมราชินี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จไปทรงเยี่ยมเยียนประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ทรงติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสาธารณสุข การศึกษา และการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ทรงมีพระราชจริวัตรอันงดงาม เรียบง่าย และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายนของทุกปี หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทั่วประเทศไทยจะร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เช่น การจัดนิทรรศการ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และการตั้งโต๊ะลงนามถวายพระพร ณ ศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ราชการ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีและ ร่วมถวายพระพรให้พระองค์ทรงพระเจริญ มีพระพนามัยแข็งแรง และทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ไม่ใช่เพียงแค่วันสำคัญในปฏิทิน หากยังเป็นวันที่คนไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นโอกาสที่ทุกคนจะได้ร่วมกันแสดงพลังแห่งความสามัคคี ความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นรากฐานสำคัญของชาติไทยที่ดำรงสืบมาช้านาน ขอบคุณครับ